เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองนะครับผมซีซั่นสิบแปดกำลังจะผ่านไปครับ และซีซั่นที่ สิบเก้ากำลังจะเข้ามา เมื่อเริ่มซีซั่นใหม่จะมีกาชาของ skin ใหม่ๆ มากมายครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู skin ของซีซั่นใหม่ แล้วก็จะพาไปดูทางด้านของโปรเจกต์ B.Duck ด้วย ก่อนที่เราจะไปดู skin ทั้งหมดครับ ผมจะพาทุกคนไปดูโปรเจกต์ที่ mobydick ได้มีการร่วมมือกับซูเปอร์เฟรนครับผลิตเสื้อลายน้องวาฬสุดน่ารัก แล้วก็มีหมวกเท่ๆออกมาด้วย ใครที่เป็นแก๊งปลาวาฬบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆ วิธีการสั่งซื้อง่ายๆครับ เพียงกดลิงก์ใน description ครับ ก็จะพาทุกคนเข้าไปสู่เว็บ Super Friend แล้วก็สามารถซื้อสินค้าของ mobydick ได้เลย ใครไม่อยากพลาดทางด้านของเสื้อสุดน่ารักแล้วก็หมวกสุดเท่เนี่ยอย่าลืมเข้าไปสั่งกันเยอะๆนะครับ โอเค เรากลับมาที่คลิปวิดีโอของเราครับ โดยโปรเจกต์แรกที่เราจะพูดถึงนั้นคือโปรเจกต์ B-Duck โปรเจกต์ B-Duck ครับ skin ทั้ง สอง skin ที่เรากำลังจะพูดถึงจะวางขายในร้านค้าแบบเหรียญแดงเท่านั้นครับ โดยจะวางขายที่เซิร์ฟเวอร์จีนก่อน ส่วนเซิร์ฟเวอร์ global ยังไม่มีกำหนดในการวางขายนะครับ หรืออาจจะไม่วางขายเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดยทางด้านของ skin แรกครับเป็นของกาทเวลิซิกหรือเจ้าบอลบอลเป็น skin เจ้าเป็ดน้อยสุดน่ารักครับอาวุธที่ใช้ในการโจมตีผู้รอดชีวิตเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นคล้ายๆกับก้างปลาอันใหญ่นั่นเองครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นกาทเวลิซิกหรือเจ้าบอลบอลเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดอยากเล่นก่อนต้องข้ามน้ำข้ามทะเลครับไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์จีนกันก่อนนั่นเองครับอาจจะมีการ ping มีอาการ lag เล็กน้อย แต่มันก็คุ้มที่เราจะได้เล่น skin สุดน่ารักแบบนี้ครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin B-Duck ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย มีอีกหนึ่ง skin ครับสำหรับโปรเจกต์ B-Duck เป็นของ Mercenary หรือว่าทหารรับจ้างครับบอกเลยว่า skin นี้หล่อและเท่มากๆผมโคตรชอบเลย มาในชุดสีดำครับเป็นสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ต hood นะแล้วก็สวมใส่หมวกที่มีการเขียนว่าแจ็คอยู่ด้วย แล้วดูหน้าตาดีคือหล่อมากๆ คือใครอยากได้ทางด้านของตัว Mercenary skin นี้นะ และอยากเล่นก่อนใครนะครับผมต้องข้ามไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะวางขายที่เซิร์ฟเวอร์ global เมื่อไหร่ และจะมีการวางขายหรือไม่ ซึ่งมันมีบางข่าวนะบอกว่าจะไม่มีการวางขายที่เซิร์ฟเวอร์ global แต่ว่าผมจะยังคงไม่การันตีนะ เพราะว่าโคนันเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เข้า global แต่สุดท้ายท้ายสุดก็เข้าอยู่ดีนั่นเองครับ นี่คือ สอง skin จากโปรเจกต์ B-Duck นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูลูกแก้วกาชาลูกต่อไปของซีซั่นใหม่ครับ โดย skin ทองจะเป็นของนักประพันธ์หรือว่านักเขียนนิยายนะครับผม แล้วก็ skin ม่วงอีกสอง skin เนี่ยจะได้แก่ผู้หยั่งรู้ และอีกหนึ่ง skin ก็จะเป็นของตัวนักกายกรรมหรือว่า Acrobat นั่นเองสำหรับต่อจากนี้ครับผมมีคลิปวิดีโอการเปิดตัวของ สาม skin นี้ให้ทุกคนได้ดูด้วย เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอกันแบบยาวๆ โดยไม่มีเสียงผมกั้นกลางนั่นเอง แล้วเพื่อนดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับ ชอบ skin ไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปหน่อยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน วันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ